โอ้
ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ใหญ่กว่ามืออีกค่ะ
ตัวใหญ่อยู่เด้ค่ะ โอ้
เพราะว่าน้ำมันจะไหลแรงเนาะค่ะ
โอ้ย
นี่เพิ่นก็นั่งจอบปลาเนาะค่ะเนาะ
นั่งจอบปลา
นั่งจอบหาปลาเนาะค่ะพี่น้อง
อ๋อ
ซ้ำ ปุ้ง
อืม
นี่
พุ่นลอยน้ำน้ำเลย
ลอยไปนำน้ำเลยพี่น้อง โอ้
โอ้มืออาชีพพี่หลีเรา
บ่เป็นหยังเลาว่าแล้ว
ว่าปึ๊บ
ปุ๊บ นี่
เออ
เต็ม
หมานหมาน
เต็มแหแท้ นั่นถ้าพันคอนี่ นี่เพิ่นเอา เพิ่นเอาพันไอ้ พักไว้ตรงคอนะ แสดงว่าได้พี่น้อง
นั่นเด้อุ้ย
ปลาดอกแก้วเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว
นี่ค่ะปลาดอกแก้ว ตัวมันก็จะใสๆเนาะค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่น้อง มาเบิ่ง ลำเซบายเนาะจ้า ที่เห็นอยู่นี่ก็คือลำเซบายจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนกำลังลงเม็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องใส่ที่กันฝน อ่า ฝนกำลังตกจ้า ลงเม็ดเลย อันนี้ถือว่าน้ำหลายเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็มาหา อ่า มาหาหว่านแห มาหา สะดุ้งเนาะจ้า ใส่สะดุ้ง ยกสะดุ้งเนาะจ้าพี่น้อง จ้ะ ลำเซบาย ตรงนั้นน้ำก็จะไหลมานะคะ ไหลมาจากลำเซบาย น้ำหลายมาก
เป็น เป็นลำเซบายนะคะพี่น้อง
ไหลลงไปข้างล่างเลยค่ะ น้ำเยอะมากๆ ค่ะ นี่ก็มาครั้งแรกนะคะพี่น้องที่น้ำหลาย เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แบบเป็นตาย้านค่ะพี่น้องเบิ่ง เทิงสวยเทิงเป็นตาย้าน อันนี้เขาเจ้าก็มาหว่านแหแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าถ่ายบ่ทัน เทิงงามเทิงเป็นตาย้านจ้ะพี่น้อง น้ำหลายหลาย
มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าประวัติลำเซบายให้ฟังนะจ้า ลำเซบายเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ความยาวประมาณ สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร พื้นที่ลุ่มน้ำประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ โดยคำว่าเซบายมาจากภาษาอีสานคือ เซ แปลว่าแม่น้ำ ลำน้ำ ร่วมกับคำภาษาเขมรคือ บาย แปลว่าข้าว ซึ่งคำนี้ก็ยังไม่มีการอ้างอิงที่ชัดเจนนะคะ และก็ลำน้ำเซบายนะคะ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ และก็จังหวัดอุบลราชธานี รวมไปถึงบางส่วนของจังหวัดมุกดาหาร และก็มีบางส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ แล้วต่อมาก็จะมาเว้าต้นกำเนิดของลำเซบายเนาะจ้าเนาะ ลำเซบายมีต้นกำเนิดจากสันปันน้ำของลุ่มน้ำเซบาย และลุ่มน้ำห้วยบางอี บริเวณภูถ้ำยางเดียว บ้านกุดแขดอน ตำบลกุดเชียงหมี อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ไหลผ่านอำเภอไทยเจริญ อำเภอป่าติ้ว อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร และก็ยังไหลผ่านอำเภอเสนาคณิคม
มาบ่ถือกเมื่อ เพิ่นว่าที่คุณกับสาเพิ่นว่าเขาเจ้าเลยบ่บ่ได้มันอยู่ตกลงเลย บ่ได้แกจนแจ้งมันว่ามาโลดแล้วว่า เออ
ไหลผ่านอำเภอไทยเจริญ อำเภอป่าติ้ว อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร และก็ยังไหลผ่านอำเภอเสนาคณิคม อำเภอหัวตะพาน อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ และก็ยังไหลผ่านอำเภอเขื่องใน อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี และก็ยังไหลไปรวมกับแม่น้ำมูลที่บ้านดงบัง ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มีความยาวประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ซึ่งใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ มีปริมาณน้ำท่าตามธรรมชาติประมาณปีละ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณร้อยละ แปดจุดห้าสี่ ของปริมาณน้ำท่าตามธรรมชาติทั้งหมดของลุ่มแม่น้ำมูล
แล้วต่อมาก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งลำเซบายแบบใกล้ๆเนาะจ้า ข้างหลังนี่ก็จะเป็นตรงลำธารลำเซบายไหลมาเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้คือต้นน้ำนะคะ ไหลลงไปข้างล่าง แล้วข้างล่างก็บ่ บ่ลึกเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็จะไหลแรงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้บ่ลึก เขาเจ้าจะมาหาปลาอยู่ตรงพู้นค่ะ เขาเจ้าก็หาปลาเนาะค่ะ มาหว่านแหใส่สะดุ้งยกยอเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่ง นี่ค่ะ ตรงพู้นนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเถียงนาน้อยอยู่กลางลำน้ำเลยเนาะจ้าพี่น้อง
ตรงหน้า มีเถียงนาน้อยอยู่ค่ะ
นี่ตรงนี้เพิ่นก็จะหาปลาค่ะ น้ำมันก็จะบ่ลึก เพียงเข่าเพียงเอวเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำมันจะไหลแรงเนาะค่ะ
พู้นอยู่พุ่นก็มี
นี่เพิ่นก็นั่งจอบปลาเนาะค่ะเนาะ
นั่งจอบปลา
นั่งจอบหาปลาเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้
ช่วงนี้ก็ฝนตกปรอยๆเนาะค่ะเนาะ ตกบ่แรงก็สามารถที่จะหาปลาได้ จ้ะ เถียงนาน้อยเพิ่นก็จะเอาไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงลำน้ำต้นน้ำก็จะไหลมาแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง
น้ำไหลมาจากทางพุ่นค่ะ ไหล
ตรงนี้เพิ่นก็จะสร้างเป็นให้มันเป็นคือสัน สันเขื่อนเนาะค่ะเนาะคือสันฝายเนาะค่ะเนาะ
อยู่ใกล้จ้ะ
อยากให้ ให้มันชะลอน้ำค่ะ แล้วก็เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวนะคะ น้ำก็จะบ่หลาย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานหินเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าน้ำ น้ำก็จะหลายค่ะ สามารถมาหาปลา มาใส่สะดุ้งได้ มาหว่านแห ให้พี่น้องชมภาพบรรยากาศน้ำเนาะค่ะเนาะ เผื่อมีไผคิดฮอดบรรยากาศแบบต่างจังหวัดเนาะค่ะ
ลูกลูกลูกจ๋าเด้อ
ทีนี้ก็จะพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวจะพาแวะมาเบิ่งปลาก่อนค่ะพี่น้อง ปลาที่เพิ่นหว่านแหได้เนาะค่ะเนาะ น้ำกว้างมากค่ะพี่น้อง
น้ำลำไส้บายจ้าพี่น้อง แกสิพามาเบิ่งปลาเบิ่นเนาะค่ะเนาะ
พามาเบิ่งปลาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่งค่ะ นี่ปลาคือว่าเพิ่นตกได้เนาะค่ะเนาะ
นี่ค่ะพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่เดะค่ะพี่น้อง อันนี้น่าจะได้เป็นกิโลพู้นค่ะ นี่น่าจะ
ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่
ตัวละโลค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าปลาหยังเนาะค่ะเนาะ ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า
โอ้
ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ใหญ่กว่ามืออีกค่ะ นี่ค่ะ เทียบกับมือเบิ่ง นี่ใหญ่ส่ำมือเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็จะมาตกตั้งแต่เช้าแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าถ้าแดดออกหลายกว่านี้คนก็จะมาหาปลาหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะพี่น้องก็จะพาย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ๊ย น้ำหลายค่ะพี่น้อง ออนซอนน้ำค่ะ แต่ว่าก็บ่กล้าลงดอกค่ะ เพราะว่าบ่ชินกับแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำไหลแรงแรงพี่น้อง เป็นตาย้านเป็นตาย้าน แต่ว่าคนในพื้นที่นี่เขาเจ้าก็บ่ย้านเนาะค่ะ เพราะว่า เขาเจ้ารู้ว่าน้ำมันเลิกส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ประทับใจค่ะ ก็เลยมาถ่ายเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวหน้าแล้งก็จะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องงามงาม เทิงงามเทิงเป็นตาย้านเนาะค่ะเนาะ ไหลแรงค่ะพี่น้อง น้ำไหลแรงเลยค่ะ
รุ่นเบิ่งเด้อ
ทีนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าหว่านแหเนาะจ้า
กำลังหาโอ้มันหมานเด้อจ้า
อันนี้พี่เพิ่นก็เพิ่งมาเนาะจ้าเนาะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปเลาไว้ ตอนนี้เลากำลังงมแหอยู่ค่ะ
โอ้แมบใหญ่ แหน่มันใหญ่ก็เป็นหมา
ยกขึ้นมาก็ได้บ่ล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวกำลังมานี่มองนี่ก็น น้ำบ่เลิกเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าน้ำมันจะแรง สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นก็จะแนมเบิ่งปลา ปลานำเดะค่ะ ถ้าเกิดเห็นปลาเพิ่นก็จั่งจะหว่านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งมืออาชีพคักค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียมจังหวะแล้ว
อืมสิหว่านอีกพี่น้องเบิ่งเลาสิหว่านอีก
หว่าน หว่าน ฟุ่ม
อื
นี่
มนั่นเห็นบ่
ถือว่าน้ำบ่ลึกเดะค่ะพี่น้อง
หมานบ่หมานบ่วุ่นกำลังวุ่นกำลังค่ะ
ท่วมประมาณ ประมาณตรงก้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพิ่นกำลังงม
หมานเด้
งมปลา งมปลาเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนในพื้นที่เพิ่นก็จะบ่ย้านน้ำเนาะค่ะเพราะว่า
หมานบ่หมานบ่
เพิ่นเคยมาหาตอนยามแล้ง ถ้ายามแล้งนี่ก็จะเห็นโขดหินเนาะจ้าพี่น้อง งมขึ้นมาแล้ว
แล้วว่ามันหมานอยู่ค่ะ
อืม จะบ่หมานค่ะ
โอ้ย
แต่เพิ่นก็สิหว่านเองเนาะจ้าเนาะ
เอาอีกเอาอีกค่ะเอาอีก
ลุ้นลุ้นไปนำกันจ้า
เดี๋ยวก็ได้ค่ะ
พื้นตรงนี้มันก็จะเป็นลานหินเนาะจ้าพี่น้อง มันจะบ่มีขี้ตมเนาะค่ะ ก็เลยสามารถ
เนี่ย
หาน้ำได้ตะ ก็เลยสามารถหาปลาได้ตลอดเนาะค่ะเนาะ
น้ำนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องน้ำหลายคัก
นี่จ้ะอุ๊ยได้อยู่เดะพี่น้องนั่น เลา เลาหาปลานี่ นั่นเลาเก็บใส่กระเป๋าล่ะ นี่ อู้น้ำแรง
อีกผู้หนึ่งก็เอาอยู่หม้องพู้นเนาะค่ะ
น้ำไหลแรง
บ่ได้อยู่เด้อแม่เลาหว่านอีก
จ้ะ เลาเก็บใส่กระเป๋าอยู่หม้องหั้น
ไปดูก่อน
ดีเบิ่งในกล้องมันแนมบ่เห็นเนาะค่ะ
เบิ่งเบิ่งว่าสิเอาอีกเบิ่งเลาสิหว่านอีกเบิ่งเลาสิหว่านอีก
นี่เพิ่นก็จะหว่านอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ตั้งท่าแล้วค่ะพี่น้อง น้ำบ่ลึกค่ะน้ำบ่ลึก
เอาเบิ่งเพิ่นสิหว่านอีก
เลยหัวเข่าขึ้นไปนิดเดียวเนาะค่ะ
สิหว่านอีกบัดนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นลานหินเด้พี่น้อง บ่มีขี้ตมเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งเด้อเพิ่นสิหว่านอีกหว่านหยังบัดหว่านอีก
เบิ่งสิหว่านจ้ะ มืออาชีพค่ะพี่น้อง
แน่แน่
หว่านบ่ แนมเบิ่งปลาบ้อนก่อน
ได้บ่เนาะบัดนี้
แนมเห็นตัวปลาเนาะค่ะ เพิ่นก็จะหว่านเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เอา หนึ่ง สองสาม
อู้
ฟู
อู้
ลอยไปนำน้ำเลยพี่น้อง
พู้นลอยนำน้ำเลย
โอ้
โอ้มืออาชีพอีหลีเลา
บ่เป็นหยังเลาว่า
เก่งคัก
เอออยู่หม้องนี้เลิกเดะพี่น้อง
บ่ได้ย้านเดะน้ำ
อยู่หม้องนี้นี่
มันบ่เลิกเนาะค่ะ
ฮอดเอวพู้นค่ะ
หม้องนี้น้ำบ่เลิกเดะพี่น้อง
นี่ลอยไปกับน้ำเสย บ่ย้านค่ะ
ลอยในน้ำมืออาชีพเรามืออาชีพ
เสื้อชูชีพเพิ่นก็บ่ใส่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นมืออาชีพเนาะค่ะเนาะ
ได้แล้วปลานั่นได้แล้วตัวใหญ่
เป็นคนในพื้นที่ นี่ค่ะ กำลังงมหาปลาเนาะค่ะเนาะ
ตัวใหญ่แท้พี่น้องบาด
อืมเบิ่งซูมเข้าไปใกล้ใกล้พี่น้อง
โอ้ใหญ่แล้วโตใหญ่แล้วโอ้
หมานให้เราบ่ โอ้ นั่นได้อยู่ค่ะ ติดอยู่นั่นน่ะ
สู้นะสู้นะค่ะ
ติดอยู่ ติดอยู่ นี่เพิ่นก็จะคล้องใส่คอไว้เนาะค่ะ เพราะว่าย้านมันหลุดมือเนาะจ้าเนาะ อืม ได้อยู่เดะค่ะพี่น้อง
มันสิอยู่ไกลๆพุ่นเนาะค่ะนี่
ต่อมาก็จะมาเบิ่งฝั่งพี้เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็หาปลาคือกันจ้า ตรงนี้น้ำก็จะเพียงแค่หัวเข่าเนาะค่ะเนาะ คนในพื้นที่เพิ่นก็จะบ่ย้านเนาะจ้าพี่น้อง
เพราะว่า
แต่ถ้าเราเห็นแล้วนี่เราก็ว่าน้ำเลิกเลยเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็มาเพิ่นก็โตแม่
นี่เพิ่นก็ได้หมานคือกันค่ะ เบิ่งจากไอ้ตาข่ายที่เพิ่นเอามาเนาะค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ ก็คือเครื่องมืออันนี้ครับพี่น้อง เครื่องมือฮุบโอกาสพอดี
เบิ่งเพิ่นสิใส่
เพิ่นก็เลยบ่มีชาวบ้านมาปานใด
ว่า
หว่าน เบิ่งปลาเนาะค่ะ ถ้ามีปลามันก็จะหว่านเด้พี่น้อง เบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งเนาะ ตั้งจังหวะแล้ว ตั้งจังหวะแล้ว เบิ่งค่ะ ย่างลงมาก่อนเนาะค่ะ ย่างลงมาก่อน คลำ คลำ
ว่า
ทางไปเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นหินเนาะ คลำทางไป เอา เอาเท้าคลำไปเนาะค่ะ
ย่าง
ค่อยค่อยย่างเดะพี่น้อง
ไปแล้วย่างแล้ว
เพราะว่าน้ำมันไหลแรงเดะ
เร่งก่อนเร่งก่อน
ย่างเร็วก็บ่ได้เนาะค่ะ
แล้วค่ะ ว่าแล้ว
หว่านแล้ว
ปึ๊บ
ปุ๊บ นี่
เออ
เต็ม
หวานหวานเต็มแหแท้
เต็มแหแท้ ดึง ดึง เหยียบ เหยียบไว้ เหยียบไว้
โอ้
แม่นปลาดิ้นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เลาคือแล่นไวแท้
เต็มแหพี่น้องเต็มแห
ค่อยค่อยคลำไปเนาะค่ะเนาะ ค่อยค่อยคลำ ค่อยค่อยดึงไปเนาะค่ะ หมานบ่ หมานบ่
ยังบ่
นั่นถ้าพันคอนี่ นี่เพิ่นเอา เพิ่นเอาพันไอ้ พักไว้ตรงคอนะ แสดงว่าได้พี่น้อง นี่เอาเท้าเหยียบแหไว้นำพร้อม เก็บปลาบัดนี้ค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาต่อที่เพิ่นใส่สะดุ้งยกยอเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะมาเอาปลาซิวเนาะค่ะเนาะ ปลาซิว ปลาแก้ว
เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวสุดท้ายให้เบิ่งนะคะ
เดี๋ยวได้ก็สิถ่ายอีกเนาะค่ะเนาะ
อุ้ย อ่าได้อยู่ได้อยู่
ไหนเบิ่งเบิ่งกันน่ะ ปลาดอกแก้วอีนี่เออเลิศเลิศเลิศคือปลาสวิงมากคะ
เลิศเลิศอืม
นั่นปลาสวิงแม่อยู่กอง เอาอีกี่มุกก็เอามา
อืมปลาอยู่พี่น้องได้ปลาอยู่
เอาตะกร้าบ่จะใส่ตะกร้าบ่
ได้อยู่ค่ะได้
เอาตะกร้าตา
คุณพี่น้องปลาโอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
กล่องไปชั่วโมง
อีมาอยู่รถ
อืม
นั่นตกน้ำ
เอาเนี่ยเนี่ยตกลงมาแล้วโอ้ย
เอาเสือกมัดเลย
เกือบเกือบแม่นบ่นั่น
เอาแม่
อืมพี่น้องได้อยู่
โอ้ยเอาอันนี้เอากระตานี่
เอาใส่ใส่วิ่งกันแล้วใส่ใส่สะดุ้งกันแล้ว
สิบ่ขาดบ่สวิง
บ่เป็นหยังหรอ
สิบ่ขาดบ่
ตอนมันสิอมน้ำ
ตกน้ำก่อนบ่ได้
มันสิขาดเด้มันสิขาดเด้โอ้ยไปแล้วเด้
ออกมาเอาใหม่ออกมา น้ำท่วมไปแล้วก็ไปเลยแล้วค่ะ
พวกไม่เงา
ไปแม่เป้า <laughs> ซอยแล้วเนี่ย
ไม่
ตะกร้าตกพี่น้องตะกร้าตก
เงา เขาสอนได้แล้วเขาสอนได้แล้ว
ตะกร้าตกจ้าตะกร้าตก
ได้แล้วไม่กินลูกว่า
ตะกร้าตกค่ะ
แม่เบิ่งบิดติด
สิสิบ่ขาดบ่ค่ะนั่น
ถึงน้ำตรงน้ำนี่
ตะกร้าตกพี่น้องตะกร้าตก มันมืออาชีพค่ะพี่น้องเบิ่ง
เอามาโอ้
<laughs> เออมืออาชีพแฮง
ต่อมาก็จะมาเบิ่งเขาเจ้ายกสะดุ้งเนาะจ้าพี่น้อง สะดุ้งยกปลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต้องใจเย็นเย็นเนาะค่ะ เพราะว่า บางเทื่อก็ติดแหน่ บางเทื่อก็บ่ติดเนาะค่ะเนาะ จ้า เพิ่นยกขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง ตาหมานบ่ พู้น
เป็นปลาครับ
หมานบ่ หมานบ่
ผมผมมาอยู่ปลาสอยปลาอยู่
ลุ้นไปกับเพิ่นเนาะค่ะ เอ้ย ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ มกไก่บ่ครับมัน
หมานอยู่จ้าพี่น้อง หมานอยู่
ปลาดอกแก้ว
เอาไปหมก เอาไป เอาไปหมกเนาะค่ะ จั่งสิแซ่บ ใส่ผักอีตู่เนาะ นี่ค่ะแนวใส่เพิ่นก็จะเป็นตะกร้าแบบนี้เลยค่ะ
เป็นยังว่ามันนี้คือบ่กล้าบุญกดสารมาแต่เว้นครับ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าปลาดอกแก้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะปลาดอกแก้ว ตัวมันก็จะใสใสเนาะค่ะ
ไปหาปลา
เอาไปหมกค่ะพี่น้องเอาไปหมก
พอดีเพิ่นเพิ่งจะมาเนาะค่ะ มันก็เลยได้บ่หลาย ทีนี้ก็จะกลับแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหน้า แล้งเนาะค่ะ ประมาณเดือน ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ พฤศจิ ธันวานี่ มกรานี่น้ำก็จะบ่ค่อยมีเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะพามาเบิ่งว่าความลึก ความตื้นมันส่ำใดเนาะ ก็คือจั่งเพิ่นมาหาตกแหเนาะค่ะเนาะ มาใส่หว่านแห
พี่น้อง
น้ำก็บ่ลึกค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ เพิ่นก็ย่าง ย่างอยู่ลานหินตรงน้ำเลยค่ะ บ่ย้านเลยค่ะ เพิ่นคนในพื้นที่เนาะค่ะเนาะ พู้นค่ะพี่น้องเลาโคตรชิลเลย แต่ว่าเพิ่นเริ่มจะขึ้นมาแล้วค่ะ เลาก็หว่านอีกแล้ว หว่านอีกแล้ว บูม คนบ่ค่อย ปลามันบ่ค่อยหลายค่ะพี่น้อง หรือว่าน้ำมันหลายโพด น้ำหลายกว่าปลาเนาะค่ะเนาะ ได้บ่ หมานบ่ อ๋อ ลุ้นนำเลาอยู่ค่ะ
ลุ้นนำเพิ่นเนาะค่ะ
ได้หลายก็เอาไปให้ครอบครัวกินหลายเนาะค่ะอิ่มหลาย
มันหมานนะคะ ได้อยู่จ้าได้อยู่
ลุ้นนำเพิ่นอยู่เนาะค่ะ ไทบ้าน ได้อยู่เดะจ้าพี่น้อง เพิ่นเก็บเอาอยู่ค่ะ หมานอยู่หมานอยู่
ได้หินพี่น้องได้หินบ่ได้ปลา
แต่เลาก็ขึ้นมาก่อน จั่งสิไปอีกเนาะ